สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สบายดีครับน้องๆ ถึงเวลาเรียนคาบแรกของวันนี้แล้ว ประเดิมกันด้วยวิชาภาษาลาว ตัวอักษรลาวมีพัฒนาการมาจากอักษรไทยน้อย หรือในอีกชื่อว่าอักษรลาวเดิม ซึ่งเริ่มพัฒนาขึ้นในสมัยอาณาจักรล้านช้าง เมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ได้รับอิทธิพลมาจากอักษรไทยโบราณ ที่มีที่มาจากอักษรมอญและอักษรเขมรอีกต่อหนึ่งครับ อักษรลาวประกอบด้วยพยัญชนะ สามสิบสาม รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง สระ ยี่สิบแปด รูป ยี่สิบเจ็ด เสียง และมีเสียงวรรณยุกต์อีก หก เสียง เขียนและอ่านจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกับอักษรไทยและเขมรครับ ทางการลาวไม่ได้กำหนดให้สำเนียงถิ่นใดเป็นสำเนียงภาษากลาง แต่ในสถานที่ราชการสถานีโทรทัศน์และสถานีวิทยุจะใช้สำเนียงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นสำเนียงของคนเมืองหลวง ส่วนการเรียนการสอนในโรงเรียนนั้นรัฐบาลไม่ได้บังคับครับแต่ละโรงเรียนแต่ละภูมิภาคสามารถใช้สำเนียงท้องถิ่นของตนเองได้ และที่สำคัญภาษาลาวและภาษาอีสานบ้านเราคล้ายคลึงกันมากครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่น้องๆจะเรียนและทำความเข้าใจภาษาลาว เริ่มจากคำทักทายกันก่อนเลย คนไทยพูดว่าสวัสดี คนลาวก็เอิ้นว่าสบายดี คนไทยพูดสวย คนลาวว่างาม น้ำเปล่าลาวเรียกน้ำบริสุทธิ์ ส่วนน้ำแข็งคนลาวเขาเรียกน้ำก้อน เป็นคำพูดที่ตรงตัวและตรงไปตรงมาน่ารักมากเลยแหละครับ แล้วก็มาถึงอีกคำหนึ่งที่พี่ไอน์สไตน์ไปได้ยินมาแล้วติดหูมาก นั่นก็คือคำว่าโดย น้องๆคิดว่าคำว่าโดยนี้มีความหมายว่าอะไร
มีใครเคยไปปะ
คือการสะกดของลาวเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจากเรานะครับ บางทีเนี่ยสะกดโดยที่เหมือนกับไม่มีวรรณยุกต์ แต่เราออกเสียงพอเราฟังเป็นไทย อย่างเมื่อกี้คล้ายๆกับโดย แต่ออกเสียงว่าโดยนะฮะอ้าวลองคิดว่าพูดว่าโดยเนี่ยน่าจะหมายความถึงคำว่าอะไร
ถ้าไม่ใช่คำว่าโด
มากันที่สีน้ำเงินก่อนเลยครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าคำว่าหยุดครับ
อาจจะหมายถึงคำว่าโดยค่ะ
โดย
มันอาจจะคล้ายกับของไทยแต่ว่าอาจจะออกเสียงไม่เหมือนกัน
แค่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบลักษณะการออกอารมณ์อะค่ะ
ออกอารมณ์ยังไงอะ
ก็โดยเขาอาจจะเป็นแบบของเราจะเป็นโด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตัดยอยักษ์ทิ้ง
โด
โดโด
เอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มันก็มันเป็นเหมือนบอกอารมณ์ไงประมาณว่าแบบโดเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมาที่สีแดงกันก่อนครับ
คิดว่าเหมือนกับโดยสารไปโดย เอ่อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคำว่าโดย
คิดว่าน่าจะเป็นกับคันขามรับอย่างเงี้ยว่าอะไรอะไรเงี้ยแบบคุยโทรศัพท์ก็แบบโดยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนพี่โทรไปปั๊บปั๊บรับโทรศัพท์ปุ๊บ
โดย
อ่าว่าโดย
เราบอกอ๋อจะนัดเดท
โดย
ก็แบบว่าแบบเหมือนพูดว่าอะไรอะไรมีอะไรอะไรเงี้ย
พี่รอนครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่างเช่นแบบว่าจะรีบจะรีบไปอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าโดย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 คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอ่า
โดยก่อน
โดยก่อนโดยโดยโดยอย่างงี้
เดี๋ยวนี้ก็เป็นโดยนี้
เออโดยนี้โดยนี้
เออวันนี้ดูหลากหลายเนาะวันนี้ดูมันหลากหลายน้องๆพยายามเลยลิงก์เอาคำว่าดอเด็กกับยอยักษ์ไปผสมกันหมดเลย
โดย
อ่ะมาลองฟังพี่ไผ่ก่อนเลย
ครับผม โดย แปลว่า ขอโทษ คือมันเป็นคำพูดแบบไม่เป็นทางการใช้กับเฉพาะแบบเพื่อนๆกันที่สนิทกันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยโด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 ย
นี่คุณรักกันนะ
ครับ ดังปักเลยโดยโดย
เริ่มจะเกลียดกันแล้วตอนนี้
คือแปลว่าเป็นคำว่าขอโทษ
ใช่ครับแปลว่าขอโทษ
เออ
ครับผม
เพื่อนกันก็โดยโดย
โดยโดยโดย
มันไม่ใช่ไม่ใช่โดยไม่แปลว่าขอโทษ
อ้าว
โดยเนี่ยแปลว่า ขอรับ
ยังไงครับน้
ำยกตัวอย่างก็จะเหมือนคำว่าของภาษาเหนือเนี่ยเหมือนคำว่าเจ้า
เจ้า
เจ้าอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าโดยในแบบของน้ำคือ
ขอรับ
เออเออไม่เหมือนกันเลย
ครับผม
ขอโทษขอรับ
โทษครับ
มาดูที่พี่ชายเราบ้าง
ข้อสี่ครับ
ฮะ
ปฏิเสธครับผม
ยังไงพี่
คนลาวเนี่ยมักจะพูดว่าบ่อบ่อบ่อนั้นบ่อนี้แต่บ่อเนี่ยใช้กับเพื่อนกันแต่ว่าโดยเนี่ยใช้กับผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักอย่างเช่นแม่ถามว่าลูกจะทานข้าวด้วยกันไหมโดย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 ปฏิเสธ
ไม่ครับไม่ครับไม่
แต่ถ้าเป็นเพื่อนเฮ้ยเราไปกินข้าวกันไหมบอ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 
น้องๆคิดว่า A ขอโทษ B ขอรับ
แต่เราไม่เคยได้
C ปฏิเสธเลยคำว่าไม่นะฮะคิดว่าหมายถึงข้อใดกดครับ โอ้อ้าวมาเลยครับ
ใกล้ๆกัน
ข้อนี้เกลี่ยกันไปนะครับจะมีสูงซะหน่อยก็คือคำว่าขอรับคำว่าโดยแท้จริงแล้วครับถ้าชาวลาวเขาพูดจะหมายถึงอะไรครับ
B B B B
A C A C A C A C
B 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 B
B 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 โดยหมายถึง ข้อ ข้อ B ขอรับ
คำว่าโดยนอกจากจะเป็นคำพูดกันในประเทศลาวแล้ว ภาคอีสานของไทยก็พูดนะครับ โดยเฉพาะในแถบจังหวัดมุกดาหาร ไล่ไปจนถึงจังหวัดนครพนม แต่ในบ้านเราจะใช้โดยเป็นสรรพนาม มีความหมายว่า โดยข้าน้อย หรือโดยข้าเจ้า ซึ่งก็แปลว่าข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้น้อย เป็นคำโบราณที่ใช้ตอบรับ เพื่อแสดงความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อาวุโสครับ